คุณอยากรวยใช่ไหมคะ พี่กุลขอถามคำถามหนึ่งคำถามนะคะ พลังงานของคุณนะคะ เท่ากับอะไร สมการชีวิตของคุณนะคะ พลังงานเท่ากับอะไร ถ้าคุณตอบได้ว่า พลังงานเท่ากับพลังเงิน รวยแน่นอนค่ะ รวยเหลือเฟือ รวยเหลือล้น confirm ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ พลังงานมนุษย์ได้มาฟรี เท่ากันทุกคน แต่มนุษย์แต่ละคนจะเปลี่ยนพลังงานในตัวเองออกมาเป็นพลังเงินในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ถ้าในหัวของคุณวันนี้ คุณแปลสมการชีวิตว่า พลังงานในตัวเราเท่ากับพลังเงิน ในแต่ละวันคุณตื่นขึ้นมา คุณชาร์จแบตให้กับตัวเอง คุณมีพลังงานแบบเต็ม speed แน่นอนค่ะ คุณเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือแน่นอน แต่ถ้าคุณตื่นขึ้นมาในแต่ละวัน พลังงานชีวิตของคุณเหมือนแบตที่มันหมด หรือแบตที่กำลังใกล้เสื่อมสภาพ มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะลุกขึ้นมาสร้างให้มีความร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือ คิดใหม่ทำใหม่ เกิดใหม่ได้ใน